ต้องถอดถอดแมสออกถึงจะเห็นหน้า นี่พัฒนาพัฒนาน้ำ
เดี๋ยวบอก เดี๋ยวบอกทำงานไม่ ไม่ใส่แมสอีก
ไม่เป็นไรเราอยู่ในป่า
เราปลอดภัยอยู่ในป่า
เราอยู่ในป่าไม่ได้ที่ชุมชน อ่าตอนนี้กำลังพัฒนาเรื่องของน้ำ พัฒนาของน้ำเปิดน้ำ
เอ้ยมีที่ด้ามไม่หลุดมีไหมนิ่ม
ให้ไหล
ไปไหนวะ
เข้ามา
มีนิ่มไปหามีดเคียว
มันมีต้องสามดวงอยู่ในนั้นน่ะมีดที่เป็นสองคม
บอกเขาพาล้มออกออกบอกเอามาหลายอัน
มันมีต้องสองสามสามอันที่เหลืออยู่ในนั้นน่ะ คุณน้าซื้อของที่เป็นขวานด้วยเป็นคมด้วยนะสอง
วันนี้
ตรงนี้
ก็มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันอย่างขมักเขม้น นะครับ ภาพที่
ตรงโน้นมีแต่ตรงนี้
พี่น้องได้เห็นอยู่ในขณะนี้นะครับ ก็คือเรากำลังทำ
ที่ของโยมซื้อมานะไม่ใช่จะไปมัดไม้สอยขนุนหล่น
กำลังดึงหญ้า นะครับ ที่ เป็นทางขวางน้ำเนี่ยนะครับ เพื่อ
มัน
ให้น้ำเนี่ยไหลเร็วขึ้นนะครับ ก็จะมี คุณแม่ชีปราณี คุณเจนจิรา น้องนิ่ม นะครับ พระอาจารย์ธนาคมนะครับท่าน
ไอ้ที่หงอนสองหงอนนะลูก
เป็นผู้ลงมือทำเองเลยนะครับ นะเพราะฉะนั้นกับผมเองก็อยากจะนำบรรยากาศดีๆเหล่านี้นะครับ มาฝาก บรรดาพุทธศาสนิกชนที่กำลังรับชมอยู่ในขณะนี้ถ้ามีโอกาสนะครับ
เจ้านิ่มหาไม่เจอเหรอ
ก็ขอเรียนเชิญทุกๆท่านเลยที
เราเอาอันคมดีกว่านี่ไม่คมเลย
นั่นน่ะอันใหม่น่ะที่เป็นสอง
เดียวนะครับนำต้นไม้
เป็นขวานเป็นอันนั้น
นะครับไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ที่เป็นไม้ร่มไม้อะไรต่างๆ ก็สามารถที่จะนำ ไปเพาะปลูกได้ที่สวนภาวนา
นี่พัฒนาเรื่องของระบบน้ำ ไว้ใช้สอย ในยาม ฝนทิ้งช่วง นะเราก็ติดระบบน้ำก็คือ ไดโว มานะครับก็มีพระอาจารย์มีแม่ชี คุณเจนจิราน้องนิ่มนะครับผมก็ จับภาพดีๆนะครับเพื่อที่มาฝาก บรรดาพ่อแม่พี่น้องได้ดูได้ชมในขณะนี้นะครับนี่คือระบบน้ำในสวนภาวนา ตำบลห้วยข้าวกำอำเภอจุนจังหวัดพะเยา
สำคัญนี่นะครับ น้ำที่เรามาปลูกที่นำเอาไปรดรดต้นไม้เนี่ยครับ โดยเฉพาะต้นว่า ต้นยางนา แล้วก็ผลไม้อีกหลายๆชนิดนะครับ ที่เราปลูกไว้ กำลังเจริญเติบโตเลยทีเดียวนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จำเป็นจะต้องเอาน้ำ จากธรรมชาติตรงนี้นะครับ จากคลองตรงนี้แหละนะครับ เพื่อที่จะไปปลูก เพื่อที่จะไปรดนะครับ เพื่อที่จะไปรดต้นต้นไม้ที่กำลังเจริญเติบโตนะครับ
หนีงานเลย นี่มันพาหนีงาน
เพราะฉะนั้นเนี่ยบรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนนะครับ ถ้ามีโอกาสนะครับ เข้าไปที่สวนภาวนา นะครับ ก็ขอเรียนเชิญได้นะครับ นำ ต้นไม้ไปปลูกไว้ได้นะครับ ที่สวนภาวนา
โอ้ดิสั้น ไดโวท่อออกนี้
วันนี้มา
ราคาหนึ่งพัน
ทำระบบน้ำ
เก้าร้อยห้าสิบ
ซื้อไดโม่มา
รวมสายรวมตะกร้าแล้วสามพันสิบบาท
ที่สวนภาวนาวันนี้ครับ เพราะว่าเรื่องระบบน้ำ เรื่องระบบน้ำจะมีปัญหามากครับพอดีทางอ่าง ปล่อยน้ำมาเราก็เอา ไดโวนะครับมาช่วยปั่นน้ำเพื่อจะไปรดต้นไม้ อยู่ด้านบนนะครับ ได้รับอานิสงส์ จากน้ำอ่าง ในขณะนี้นะครับอยู่ที่สวนภาวนาอำเภอจุนนะครับ เวลาก็ประมาณ สามโมงสี่โมงกว่าละ ตอนนี้นะครับ นี่คือบรรยากาศรอบๆที่เราจะทำระบบน้ำเพื่อที่จะไปรดต้นไม้อยู่ ด้านบนแล้วก็บริเวณตรงนี้ด้วยนะครับ อันนี้คือสายที่เรา ซื้อมาวันนี้
กินแล้วก็ เย็นแก่
นะครับ
เย็นแรงคืนคอละ
นี่คือบรรยากาศรอบๆที่เราจะพัฒนาเป็น สถานที่เจริญภาวนานะครับ
ตรงนี้ต้องเอาไอ้ถุงยางมาพัน
อันนี้ก็เป็นต้นไม้ที่เราปลูกไว้ก็จะมี
ไว้หรือเปล่า นิ่มไปเอาถุงยางนิ่มเอ้ย
ต้นว่ายางนาต้นสะเดา
ไปเอาถุงที่ที่ที่มันที่มันแขวนแขวนอยู่ตรงนั้นน่ะ
นะครับต้นพยุง แล้วก็ต้นคูนนะครับ
ถุงหูหิ้วนะมาสองสามอัน
ที่ปลูกไว้ก็ประมาณร่วม เกือบห้าสิบกว่าต้นนะครับห้าสิบกว่าต้นนะครับตอนนี้พระอาจารย์ท่านกำลัง ต่อสายไฟนะครับต่อไฟแล้วก็ต่อน้ำ เพื่อจะเอาน้ำไปใช้ ในสวนภาวนานะครับเพราะว่า ต้นไม้กำลังงอกงามถ้าขาดน้ำเนี่ย ก็จะมีปัญหาเช่นเดียวกันนะครับ เราก็จำเป็นต้อง ทำระบบน้ำเพื่อจะช่วย ให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้เร็วขึ้นนะครับเราโชคดีที่ มีคลองอยู่ใกล้ๆตรงนี้ก็เลยเอาน้ำ จากอ่าง มาใช้เป็นประโยชน์ต่อไป
มาที่สวนภาวนาอีกครั้งหนึ่งนะครับ น้ำเราได้วางระบบไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ช่วงท้ายๆนี้ก็อยากจะขอเชิญชวน บรรดาพี่น้องพุทธศาสนิกชนทุกท่านนะครับ มาร่วมกันเอาต้นไม้ถ้ามีโอกาสนะครับ เอาต้นไม้ มาปลูกไว้เพราะว่าพระอาจารย์เนี่ยนะครับได้ซื้อที่อีกประมาณร่วมสามไร่นะครับข้างๆ เอาไว้เป็น ที่ปฏิบัติธรรมนะครับ เพราะฉะนั้นก่อนที่จะปฏิบัติธรรมนั้นนะครับ เราก็ต้องปลูกต้นไม้ให้มีความร่มรื่น เอาไว้ก่อนนะครับสำหรับต้นไม้ที่เราปลูกไว้เมื่อ สองสาม ปีที่ผ่านมานะครับ ก็มีความเจริญเติบโต เติบโตงอกงามได้เป็นอย่างดีนะครับ สำหรับวันนี้กระผมเองต้องขอขอบคุณ สวัสดีครับ